ท่านประธาน ท่านสมาชิกวุฒิสภาที่เคารพ ผมดร.สมชายสารวาท ในฐานะประธานคณะทำงานรายงานการศึกษาเรื่องบทบาทหน้าที่ อำนาจ และการได้มาซึ่งสว 2567 ในคณะกรรมาธิการพัฒนาการเมือง ผมขออนุญาต ไปตามที่ มี PowerPoint แต่บางอย่างก็อาจจะไม่ขึ้นหรือเลยไปเนื่องจากบางเรื่องอาจจะ ไม่จำเป็นในรายละเอียดนะฮะ ในการศึกษาของเราเนี่ย ก็จะมีเรื่องของการศึกษาเรียกว่าเชิง ปริมาณและเชิงคุณภาพนะ ข้อมูลทางด้าน ทุติยภูมิเป็นเรื่องที่สำคัญส่วนข้อมูลปฐมภูมินะเป็นเรื่องของการอ้างอิงเอกสารทฤษฎีการเมืองต่างๆซึ่งผมเห็นว่าอาจจะหาดูได้ในเอกสารอยู่แล้วนะครับก็ขอเฉพาะเรื่องของข้อมูลทุติยภูมินะครับซึ่งจะเป็นอันแรกเป็นแบบสอบถาม ผู้ที่เข้ามาร่วมการประชุมและสัมมนา ทั้งหมดที่จัดไว้200ชุดนะครับ จากที่ไปทั้งหมด20กว่าจังหวัด มีความเห็นที่ออกมาผมจะยกเฉพาะที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับผู้ที่มีสิทธิ์ในการที่จะ สมัครในครั้งนี้สำรวจแล้วมี 62% ประมาณนะฮะ และสนใจจริงๆนะน้อยมากคือ 14% เศษๆเนื่องจากตอนนั้นเราทำตั้งแต่เดือนตุลาคมจนกระทั่งถึงเดือนมีนาคมซึ่งอาจจะเป็นระยะเวลาที่อาจจะยังไม่ถึงเวลาในขณะนี้อาจจะมีมากขึ้นก็ได้นะครับ ผู้ที่มีความรู้ในบทบาทหน้าที่ของสว ทั้งชุดเก่าและชุดใหม่เนี่ยน้อยนะครับ มีแค่ร้อยละ 27% ซึ่งอันนี้ก็น่าผิดหวังนิดหน่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็เห็นด้วยกับหลักเกณฑ์ในการเลือกสวชุดใหม่ถึงร้อยละ 66% นะและคิดว่า สังคมเนี่ยได้ให้ความสนใจในบทบาทของสวถึงร้อยละ 63% อันนี้เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ มีความมั่นใจต่อการเลือกสวของกกต.ที่จะบริสุทธิ์ยุติธรรมหรือไม่เนี่ยถึง 48.05% อันนี้ก็กกต.ก็อาจจะต้องเอาไปดูว่าที่เหลือนั้นจะต้องทำยังไงถึง 100% ให้ได้ ต่อไปเป็นการสัมภาษณ์แบบเชิงคุณภาพนะผู้ทรงคุณวุฒิมีทั้งหมด 8 ท่านด้วยกัน เช่น ศาสตราจารย์พิเศษท่านนรนิตเศรษฐบุตรดร.ประกรณ์ปิยกรดร.เจนหลายท่านนะ นายสวก็จะมีท่านสวเสรีสุวรรณภานนท์ท่านประพันธ์คุณมีท่านเฉลิมชัย นะทั้งหมดนี้ได้ให้ความเห็นซึ่งเราได้รวบรวมออกมาแล้วเนี่ย อันที่หนึ่งประเด็นที่เกี่ยวกับวิธีการเลือก เห็นด้วยกับวิธีการเลือก วิธีที่หนึ่งก็คือการเลือกกันเองในกลุ่มอาชีพเพราะว่าการเลือกในกลุ่มอาชีพนั้น จะได้คนที่มีความรู้ความสามารถที่จริงจัง และเชี่ยวชาญในเรื่องนี้ ส่วนการเลือกใน แบบวิธีการที่เรียกว่าเลือกไขว้นั้นเราจะได้คนที่มีบทบาทต่อสังคมเพราะนั้นสวชุดใหม่เราจะได้คนที่ มีความรู้และคนที่มีบทบาทที่จะทำประโยชน์ให้แก่สังคมได้นี่เป็นวัตถุประสงค์ใหญ่ของ การเลือกสวในครั้งนี้นะครับ สำหรับเรื่องของการเลือกนั้น มีหลายคนที่ไม่เห็นด้วยนะฮะผู้ทรงคุณวุฒิเราเนี่ยทั้งนักวิชาการและทั้งสวเองนะฮะ ไม่เห็นด้วยว่าการเลือกวิธีใหม่เนี่ยเหมาะสมเนื่องจากว่าไม่เป็นไปตามรัฐธรรมนูญ ที่จะต้องให้มีการเลือกโดยตรงจากประชาชน นี่เป็นประเด็นสำคัญนะที่เป็นข้อขัดแย้งอยู่นิดหน่อยแต่จริงๆการเลือกนี้เป็นไปตามมาตรา107ของรัฐธรรมนูญอยู่แล้วไม่น่าจะมีปัญหานะครับ สำหรับความเห็นว่าถ้าเลือกต่อไปจะทำยังไง ความเห็นนี้ มีความเห็นที่แตกต่างกันมากครับ ยังมีหลายคนที่บอกว่าต้องเลือกตั้งทั้งหมด บางคนบอกว่าต้องเลือกแบบสรรหากันเองโดยกลุ่มอาชีพอย่างเดียว เป็นแท่งขึ้นไปถึงระดับประเทศให้ประเทศเป็นเขตเลือกตั้ง บางคนเห็นว่าควรจะเลือกตัวแทนจากจังหวัดก่อน77จังหวัดที่เหลือค่อยมาเลือก ที่หลังนะฮะ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่น่าคิดแต่ไม่ใช่เป็นโจทย์ของเรา แต่เป็นโจทย์ของ ท่านสมาชิก ในต่อไปนะครับ ต่อไปคือการประชุมหารือในส่วนราชการของเรานะฮะ ซึ่งได้มีการประชุมหารือกันมากก็เห็นว่า เรื่องของบทบาทหน้าที่อำนาจวิธีการปฏิบัติงานของสวเนี่ยยังมีคนมีความรู้เข้าใจน้อย จากเปอร์เซ็นต์ที่เราดูไปแล้วนะครับ ส่วนเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับการเลือกวิธีการเลือกเนี่ยถึงแม้จะชี้แจงไปตั้งหลายจังหวัดนะผมก็ติดตามไปกับท่านเฉลิมชัยเนี่ยหลายจังหวัด20 กว่าจังหวัดก็จริงแต่คนยังมีความรู้สึกว่ามันไม่เข้าใจ ว่ามันทำไมถึงซับซ้อนอย่างนี้โดยเฉพาะยิ่งการเลือกไขว้และจำนวนในการเลือกในแต่ละครั้งซึ่งไม่เท่ากันด้วย นะมันมีสูตร5 3 5 2 40 10อันนี้เป็นสูตรในการเลือกนะท่านจำไว้5 2โทษ5 3 5 2 40 10นี่เป็นสูตรนะจำตรงเนี้ยจะรู้เลยว่ามันจะเลือกกันแบบไหนอย่างไร อันนี้มาข้ามไปเลยถึงหมด ปัญหาอุปสรรคดีกว่าครับ ปัญหาอุปสรรคที่เราได้พบเนี่ย อันที่หนึ่งก็คือว่า เข้าใจว่าสวมาจากการเลือกตั้งยังคิดอย่างนี้อยู่เยอะครับ ในอันต่อไปคือว่าเข้าใจคลาดเคลื่อนนะครับไม่รู้วิธีการเลือกที่ชัดเจนเข้าใจเป็นการเลือกในกลุ่มอาชีพเดียวกันและอาจจะมีการจัดเตรียมของพรรคการเมืองนี่เป็นปัญหาใหญ่ที่เกิดขึ้นอันนี้เป็นอันสุดท้ายและเป็นบทสรุป ข้อเสนอแนะในการที่ควรจะต้องทำนะฮะมีข้อเสนอแนะหลายอันนะครับผมจะขออนุญาตผ่านเรื่องของที่ผ่านไปแล้วท่านเฉลิมชัยได้พูดไปแล้วระดับอำเภอ ระดับจังหวัดและระดับประเทศผมจะพูดถึงข้อเสนอแนะสุดท้ายเลย นะว่าสวปัจจุบันที่มี200 คนเนี่ยนะฮะ เราเห็นว่ามีข้อเสนอแนะ ที่น่าสนใจก็คือว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรจะต้องให้ความร่วมมือในการที่จะเผยแพร่ในเรื่องของบทบาทของสวเอง ในขณะเดียวกันก็ควรจะให้ความรู้ในวิธีการเลือกตั้งซึ่งค่อนข้างจะยุ่งยากซับซ้อนหน่อยนะแต่กกต.ทำคนเดียวอาจจะไม่สำเร็จจะต้องใช้แนวร่วมที่จะต้องเข้ามาอย่างเช่น วุฒิสภาเองก็มีส่วนอย่างที่เราทำกันอยู่เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นการเผยแพร่ หรืออาจจะมาจาก ทางกระทรวงมหาดไทยซึ่งอาจจะมีเรื่องของ ท้องถิ่นเข้าไปเกี่ยวนะฮะมีองค์กรการศึกษาและสมาคมต่างๆเรื่องที่สองกกต.เองนะฮะอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ก็คือว่ากกต.เนี่ยจะต้องมีการประชาสัมพันธ์เพิ่มขึ้นในเรื่องของวิธีการเลือกนะครับ และเรื่องที่จำเป็นคือจะต้องใช้กฎหมาย ให้เป็นเรื่องที่ช่วยให้ป้องกันการทุจริตได้และที่เราเห็นว่าสำคัญคือการสร้างความเชื่อมั่นการเลือกสวว่า ไม่มีการโกง ไม่มีเรื่องของการฮั้วไม่มีการเรื่องของข่าวเท็จจัดตั้งกันหมดแล้วทุกจังหวัด นะต้องทำอย่างนี้เพื่อให้เขารู้สึกว่าเขา มีความมั่นใจที่จะมาสมัครครับ ข้อเสนอสุดท้ายนะครับซึ่งอาจจะมีผลต่อท่านสวที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนี้บ้าง เราได้พบว่า ใน รัฐธรรมนูญ ที่มีอยู่ปัจจุบันเนี่ย ไม่ได้กำหนดว่าจะต้องจัดการเลือกสวชุดใหม่2567เนี่ยให้เสร็จเมื่อไหร่ ที่เห็นก็เป็นแต่กรอบการทำงานแต่ไม่ได้บอกเนื่องจากว่า ไม่เหมือนกับสวที่โทษสสที่รัฐธรรมนูญกำหนดในมาตรา102ว่าต้องให้เลือกให้เสร็จภายใน 45-60 วัน แต่ของสวเนี่ยเมื่อยังไม่มีพระราชกฤษฎีกาก็ยังไม่มีการเลือก เพราะนั้นเนี่ยปัญหาใหญ่คือ เมื่อไหร่จะออกพระราชกฤษฎีกาได้อันนี้ไม่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญมาตรา107 109 110อันนี้เป็นช่องโหว่มาก มันจะทำให้ ถ้ายังไม่มีพระราชกฤษฎีกาเนี่ยมันจะทำให้การเลือกช้าไปล่าช้าไปเมื่อไหร่ก็ได้ นะและจะทำให้สวชุดปัจจุบันเนี่ยจะต้องทำหน้าที่ต่อไปอย่างไม่สิ้นสุด คณะทำงานจึงเห็นว่าเรื่องนี้ ควรจะต้องมีการปรับปรุงเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในมาตรา109ให้กำหนดระยะเวลาการออกพระราชกฤษฎีกา ให้ชัดเจนเพื่อจะมีช่วงเวลาที่แน่นอนในการที่จะเลือกสวต่อไปครับ ผมต้องขอขอบพระคุณคณะทำงานทุกท่านที่ร่วมกันทำงานและขอขอบพระคุณท่านสมาชิกวุฒิสภาตลอดจนผู้ร่วม รับชมใน การรายงานในครั้งนี้ขอบพระคุณครับ